สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 1188 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ก็มี 2 เรื่องสำคัญนะที่เกี่ยวข้องกับสภาพคล่องที่จะไหลเข้าตลาดนะอาจจะมีแจ็คพอตในเดือนกันยาก็ได้นะฮะเพราะว่าตลาดคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยอาจลดดอกเบี้ยถึงนะ 0.5% นะคล้ายๆกับปีที่แล้วนะปีที่แล้วนี่ก็ลดเดือนกันยา 0.5% อันเนื่องมาจากนะถ้าเกิดตัวเลขนะอันนี้เป็นเงื่อนไขนะฮะถ้าเกิดตัวเลขการว่างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นหมายความว่าคนตกงานเยอะขึ้นนะ เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยนะเพิ่มจาก 0.25 เนี่ยเป็น 0.5 ฉะนั้นนะเราต้องลุ้นตัวเลขนะการว่างงานที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหานะว่าคนตกงานเพิ่มไหมถ้าเกิดคนตกงานเพิ่มก็มีโอกาสที่จะลด 0.5 นะแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยนะฮะเฟดเนี่ยมีโอกาสลดดอกเบี้ยเนี่ย 0.25 เนี่ยเป็นที่แน่นอนแล้วตลาดเนี่ยนะฮะก็คาดการณ์ถึง 90% ว่าลดแน่นอน 0.25 ในการประชุมวันที่ 17 กันยายนนี้นะอันนี้ก็คือสภาพคล่องที่จะไหลเข้าตลาดก็ขอให้อัตราการว่างงานมันเยอะขึ้นนะถ้าเยอะขึ้นก็ลด 0.5 ก็จะเป็นผลดีคล้ายๆกับปีที่แล้วแต่ปีนี้ก็มีอีกปัจจัยหนึ่งนะฮะที่จะเป็นแรงหนุนก็คือ ETF คริปโตบางตัวที่จะมีการพิจารณานะ deadline ในเดือนตุลาฉะนั้นแล้วเนี่ยในเดือนตุลานี่ค่อนข้างสำคัญสำหรับถ้าเกิดนะฮะราคาเนี่ยอาจจะขึ้นไปก่อน นะฮะกันยาเอฟเฟกอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ถ้าเกิดลดจุดขนาด 0.2 0.5 นะมากกว่าที่คาดการไว้เนี่ยแล้ว ETF คริปโตมานะก็มีข่าวว่าจะมาคือปกติเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมันจะอนุมัติเนี่ยส่วนใหญ่เหรียญจะไปก่อนหมายความว่าไปก่อนที่จะมีข่าวออกมา อีกประเด็นหนึ่งฮะรัฐมนตรีคลังนะก็เห็นว่าศาลฎีกาเนี่ยจะเห็นพ้องกับที่ทรัมป์เนี่ยขึ้นภาษีแต่ผมกลับมองอีกด้านหนึ่งฮะคือจริงๆเนี่ยภาษีของทรัมป์เนี่ยนะฮะ ศาลอุทธรณ์นะมีมติ7-4นะคล้ายๆกับบ้านเราเลยนะ7-4นะฮะว่า ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยไม่มีอำนาจในการขึ้นภาษีบางอย่างนะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่าทรัมป์เนี่ยไม่ยกเลิกภาษีตัวเองหรอกนะฮะแต่จะใช้ศาลเป็นเครื่องมือหรือเปล่า คือใจเนี่ยอยากจะยกเลิกแต่ไม่ควรจะเป็นด้วยน้ำมือตัวเองก็คือจะไปยืม มือคนอื่นนะ ในการที่จะยกเลิกถ้าเกิดศาลฎีกายกเลิกเนี่ยนะฮะสภาพภาษีทุกอย่างที่ไปตกลงดีลทุกอย่างที่ไปตกลงเนี่ยนะฮะ มันจะกลับคืนไปสู่สภาพเดิมนะคือภาษีเนี่ยลดลง นะฮะลดลงนะลดลงเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ดีลต่างๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาษีเนี่ยเช่นไปได้ผลประโยชน์ต่างๆนี่คืออเมริกานี่ ตีกินเลยนะฮะเป็นเสือนอนกินไม่พอยังตีกินนะยกเลิกภาษีให้นะฮะโดยใช้อำนาจตุลาการนะแล้วดีลต่างๆเช่นดีลข้อตกลงการค้าดีลต่างๆนี่ได้หมดเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นภาษีนี่มันเป็นเรื่องอื่นฉะนั้นเนี่ยต้องลุ้นนะฮะ บางทีเนี่ยรมต.คลังเนี่ยเชื่อว่าศาลจะเห็นด้วยแต่จริงๆใจจริงแกอยากจะให้ลดหรือเปล่าเขาเรียกว่าทำสำนวนอ่อนนะ ทำข้อโต้แย้งเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งอ่อนนะอ่อนด้อยไปนะเพื่อต้องการให้ยกเลิกเป็นในนะฮะเพื่อให้ตลาดโฟโมถ้าเกิดนะ ศาลฎีกาเนี่ยนะฮะเห็นด้วยกับศาลอุทธรณ์นะแล้วยกเลิกเนี่ยมันจะย้อนกลับพอย้อนกลับเนี่ยตลาดมันจะเป็นอีกมุมนึงเลยนะ คนก็เลยจะมองว่าเอ๊ะนี่ทำกำลังจะยืมมือศาลในการใช้ประโยชน์เรื่องนี้หรือไม่นะก็ต้องคิดมุมกลับอยู่พอสมควรนี่ก็2เรื่องฮะ อ่ะอย่างที่บอกฮะว่าเรื่องแรกนะก็ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยอาจจะลดดอกเบี้ยนะถึง 0.5% นะถ้าเกิดตัวเลขนะ การจ้างงานนะฮะมันลดลงนะฮะคนตกงานเยอะขึ้นนะก็ต้องดูข้อมูลหลังจากนี้นะฮะว่าตัวเลขเป็นยังไงนะอันนี้เป็นข้อมูลสำคัญ อีกประเด็นหนึ่งฮะคุณสกอตนะก็พูดถึงเรื่องนะฮะว่าศาลสูงเนี่ยนะต้อง เห็นด้วยกับทรัมป์แน่นอนฮะนะ เขาพูดในลักษณะนี้เนี่ยถ้าเกิดออกจากปากคุณสกอตเนี่ยนะก็ต้องมองมุมกลับเหมือนกันนะ ว่าจริงๆเนี่ยตัวเองก็อยากให้ยกเลิกกันแหละนะฮะแต่จะไม่ยกเลิกเองอาจจะใช้นะเครื่องมือโดยศาลเนี่ยในการยกเลิกนะฮะแล้วก็ให้กลับมา reset กันเหมือนเดิมนะอันนี้ก็ดูกันต่อนะฮะว่าศาลฎีกาจะเห็นเป็นยังไงนะฮะอีกประเด็นหนึ่งผมชอบภาพนี้มากเลย คือต้องบอกงี้นะคือประวัติคุณสกอตเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดาเลยก็เป็นคนที่อยู่ในแวดวงที่เกิดวิกฤต5ครั้งระดับโลกเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะทุกคนบนโลกจำเหตุการณ์การเงินเนี่ยใหญ่ๆได้เลยนะอยู่5เหตุการณ์รวมถึงไทยเราด้วยนะไทยเราเนี่ยก็วิกฤตต้มยำกุ้งใช่ไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยผมชอบมุมนี้มากเลยที่คุณสกอตเนี่ยนะฮะ อยู่เบื้องหลังนะอยู่เบื้องหลังคุณสกอตเนี่ยบอกว่าเขาไม่กังวลเลยเกี่ยวกับค่าเงินนะคือจริงๆเนี่ยนะฮะถ้าเกิดทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนนะจะเป็นผลดีกับพวกนะฮะคริปโตอย่างมากนะฉะนั้นเนี่ย อย่าลืมนะคุณสกอตนี่เขาลงทุนคริปโตนะฮะผ่านกองทุน ETF อ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับคุณสกอตแต่อาจจะมีนอมินีถือแทนหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้เพราะมันไม่มีข้อมูลเปิดเผยนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นชิบะฮะหลายคนก็รอเฝ้ารออยู่ว่าชิบะเนี่ยจะ all time high เดิมนะฮะหรือทะลุ all time high เดิมแล้วก็ไปทำ all time high ใหม่ไหมถ้าเกิดเราเชื่อจาวันจริงๆเนี่ยผมจะบอกงี้ไอ้เวิร์กเนี้ยเมื่อก่อนจาวันเขาก็ทำนายนะเขาก็เคยทำนายเนี่ยไอ้เวิร์กเนี่ยแล้วมันก็ขึ้นจริงฮะคือทุกเหรียญน่ะถ้ามันลากมะม่วงอ่ะมันต้องมาสักยก2ยกอ่ะนะแต่ด้วยความว่าชิบะเนี่ยมันขึ้นตอนที่ตลาดมันไม่กระทิง ไอ้ดัชนี Bitcoin Dominance เนี่ยมันยังไม่ลงมาถึงต่ำกว่า 40 เขาเรียกว่าขึ้นในเวลาที่มันไม่มีสภาพคล่องมาเติม มัน FOMO กันในตลาดเอง หมายความว่ามันขึ้นกันเองด้วยเม็ดเงินของนักลงทุนที่ได้กำไรจากเหรียญอื่นเนี่ยนะฮะมาลงทุนมันก็เลยทำให้ขึ้นไม่ยั่งยืนนะพอมันขึ้นเสร็จแล้วมันก็ทุบลงมา แล้วมันไม่มีนะฮะสภาพ คล่องเนี่ยเข้ามาต่อตัวนะฮะมันต้องมีสภาพคล่องเข้ามาต่อตัว ถ้าเกิดมาต่อตัวได้เนี่ยมันก็จะทะลุ all time high ทุกเหรียญนะฮะต้องบอกเลยว่าทุกเหรียญถ้ามันขึ้นเนี่ยมันก็จะมีสภาพในลักษณะขึ้นแล้วมันก็ลง นะเพราะว่ามันใช้กำไรของเหรียญหนึ่งนะฮะมาปั่นอีกเหรียญหนึ่งกำไรอีกเหรียญหนึ่งมาปั่นเราจะสังเกตเห็นนะมีการขายบิตคอยน์แล้วโยกมา Ethereum มีการขาย Ethereum แล้วโยกมาเหรียญอื่นๆนะตอนนี้ก็มีเหรียญของโปรเจกต์ของทรัมป์ใช่ไหมฮะซึ่งมันเข้าตลาดวันแรกทรงเดียวกับตัวเหรียญทรัมป์เลยคือขึ้นในช่วงแรกแล้วลากมาม่วงตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะลงนะเพราะว่าคนที่ได้มาในช่วงที่มันเป็นช่วงแรกๆเนี่ยก่อนที่มันจะเข้ากระดานเนี่ยเขาก็ขาย อาการเดียวกับเหรียญทรัมป์เลยนะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ pattern นะ ทุกครั้งอ่ะนะฮะมันก็เป็นทรงประมาณนี้เนี่ยลากขึ้นให้ดีใจแล้วทุบลงให้เสียใจนะเพื่อให้ทุกคนปล่อยของ มีอยู่คลิปหนึ่งนะผมให้ดูสภาพคล่องในกระดาน คือตอนนี้เนี่ยสภาพคล่องในกระดานบิตคอยเหลือน้อยมากนะฮะสมมติถ้าเกิดคุณอยากได้บิตคอยเนี่ยนะคุณจะทำไงคุณก็ต้องทำให้บรรดารายย่อยที่ใจสั่นนะฮะใจสั่นง่ายเนี่ยนะฮะตกใจง่ายเนี่ยขายของออกมา ฉะนั้นเนี่ยนะฮะไม่ว่าคุณ CZ เนี่ยจะพูดเป็นวรรคเป็นเวรขนาดไหนนะแต่สภาพตลาดเนี่ยมันจะทำให้คนยอมขายของ นะฮะเขาบางทีเนี่ยไม่สนใจหรอกนะฮะบางทีไม่ฟังข่าวด้วยไม่ได้ดูกราฟสายเทคนิคด้วยหรือไม่ได้ดู pattern ในอดีตว่ามันทุบเก็บของหรือเปล่าหรือไม่มีประสบการณ์ในอดีตที่ลงทุนในตลาดที่แล้วมาเนี่ยนะฮะคนก็จะซื้อแล้วตกใจคือซื้อเนี่ยตามกระแสว่าเอ้ยคริปโตมานะทำ สนับสนุนคริปโตก็คือซื้อพอเห็นว่ามูลค่านะฮะมันลดลงอย่างมหาศาลก็จะขายของนั้นออกมานะเพราะเขาไม่เคยมีประสบการณ์ว่าเวลาติดลบคริปโตเนี่ยมันติดลบหนักเวลาขึ้นมันก็ขึ้นทวีคูณนะเขามีอารมณ์แต่หุ้นเนี่ยเคยอยู่กับหุ้นนะฮะไม่เคยอยู่กับคริปโตพอมาเจอคริปโตทีนี่นะใจสั่นเทิงนะแต่ถ้าเกิดคนเคยเทรด future นะหรือ forex ค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนมาเนี่ยเห็นไอตัวการลงขนาดนี้เนี่ยจิบจิบนะต้องบอกว่าจิบจิบนะฮะ ก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นทรงนะฮะของรอบที่แล้วนะคือลงแบบใจหายหลังจากนั้นมาไปยาวเลยนะ คือขึ้นให้ดีใจคือขึ้นให้ดีใจว่าเอ้ยนะฮะ all time high ไอตอนนั้นนะ ขึ้นให้ดีใจหลังจากนั้นทุบลงมาให้เสียใจมันเป็นอารมณ์ที่มันคนละขั้ว หลังจากนั้นมาวกกลับเลยนะแล้วเวลาคุณเห็นอย่างเงี้ยคุณก็จะเข้ามาต่อตัวกันใหม่ หมายความว่าคุณก็มาเป็นนั่งร้านกับคนที่เก็บตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยทรงนี้เหมือนกันนะทุบให้เสียใจขึ้นให้ดีใจลงให้เสียใจหรือรู้สึกว่าขาดทุนถ้าเกิดไปซื้อในที่ที่สูงนะหลังจากนั้นขึ้นมาเพื่อ ทำให้รู้สึกเกิดความโลภนะคุณก็จะมาต่อตัวให้กับวาฬอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็เป็นศิลปะของวาฬนะที่ใช้ได้ผลมาทุกสนามนะฮะ อย่างที่บอกฮะโปรเจกต์นะเหรียญ W นะฮะ WLFE นะจริงๆเนี่ยผมจะบอกงี้ ผมว่าตั้งชื่อเรียกยากนิดนึงอ่ะอย่างก็เหรียญชิบะเนี่ยมันเรียกง่ายนะชิบะชิบะชิปชิปนะเหรียญชิป ฉะนั้นเนี่ยชื่อผมว่า มันดูยุ่งยากอ่ะนะผมไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยบรรดาลูกทำเนี่ยควรไปดูโง่เฮงชื่อบ้างก็ดีนะว่าชื่อเนี่ยมันตั้งอะไรแล้วมัน จะดูปังหน่อยนะเช่นเอายกตัวอย่างเหรียญบ้องเงี้ย คือมันเป็นเสียงอย่างก็เอาง่ายๆนะไอแอปพลิเคชันเนี่ยไอ AI เนี่ยผมก็ชอบเรียกก๊อกก๊อกก๊อก นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าการเรียกคือชื่อเนี่ยบางทีเนี่ยเรียกง่ายเนี่ยมันจะจดจำอ่ะ มันก็เหมือนเอาง่ายๆเมื่อก่อนเนี่ยนะคนสมัยก่อนเนี่ยจะเรียกนะผงซักฟอกว่าแฟบ นะคือพูดชื่อยี่ห้อมันติดปากมันก็จะติดอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยโอ้โหกว่าแบรนด์ตรงนี้เนี่ยจะรู้จักนะแต่ผมจะบอกงี้ครับผมจะให้ดูสัจธรรมอย่างหนึ่งใช่ไหมคุณเห็นราคาที่มันขึ้นใช่ไหมฮะเพราะมันมีการ list เข้ากระดานใหญ่ๆหลังจากนั้นมันก็มีการขาย คือคนที่ขายจะบอกงี้ผมก็เคยอยู่ในอาการแบบนี้แหละก็คือซื้อข้างนอก ซื้อนอกกระดานคือสวอปเหรียญนะพอได้เหรียญมาเสร็จผมก็โอนเหรียญเข้ามาในกระดานแล้วผมก็ขายตอนมันเข้าตลาดนะทุกคนทำเหมือนกันในช่วงคล้ายๆกับเหรียญทรัมป์หลังจากนั้นมาคนที่มาเข้าตรงนี้ ก็คือเป็นคนที่ต่อตัวให้กับคนที่มาก่อน ฉะนั้นเนี่ย ให้ดูไปแล้วก็ให้มันออกข้างซะจนมันเขาเรียกว่าไงเห็นพื้นเนี่ยให้มันออกข้างจนเห็นพื้นก่อนหมายความว่าออกข้างจนรู้แล้วเนี่ยมันคือที่ราบแล้วหมายความว่ามันพื้นแล้วมันสุดแล้วมันคือก้นแล้วนะ พอออกข้างก้นเนี่ยแล้วคุณสนใจเนี่ยคุณค่อยซื้อแต่อย่าไปโฟโม่ตามเห็นมันเหรียญเข้ากระดานเนี่ยคุณกำลังจะต่อตัวให้กับคนที่เขาซื้อไว้ก่อนที่มันจะเข้ากระดานนะเพราะว่าผมอ่ะเคยซื้อเหรียญทรัมป์ก่อนเข้ากระดานแล้วผมก็มาขายให้กับคนที่มาโฟโม่กันในช่วงที่มันเข้ากระดานแล้วนะฮะไอ้พวกที่เป็นอะไรเหรียญต้นน้ำก็ใช้วิธีเนี้ยนะในการทำกำไรหลังจากนั้นมาพอเขาขาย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 กันหมดใช่ไหม พวกที่เข้าใหม่ในกระดานก็เกิดอะไรฮะเป็นก็ติดดอยแล้วก็ต้องยอมขายขาดทุนเพราะไม่รู้มันจะลงไปเท่าไหร่ ใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยสมมุตินะถ้าเกิดคุณสนใจเนี่ยให้นั่งทับมือแล้วก็นั่งดูกราฟไปว่าเอ้ยมันลงไหมนะคือมันขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะมันออกข้างไหม ผมจะบอกง่ายๆเลยก็คือเอาง่ายๆนะอย่างก็ยกเหรียญชิบะเนี่ยชิบะเนี่ยนะฮะจุดที่คนส่วนใหญ่ติดดอยก็คือไปวิ่งตามราคานะหลังจากนั้นมาเนี่ยราคาร่วงลงมาคุณก็ขายขาดทุนลงมาเรื่อย พอมันลากมะม่วงเนี่ยคุณไม่ค่อยซื้อหรอกเพราะคุณมองว่ามันลากมะม่วงแต่ลากมะม่วงตามสถิติเนี่ยหลังจากมันลากมะม่วงแล้วมันขึ้นทุกทีอ่ะเอาคุณดูชิบะนะมันลากมะม่วงใช่ไหมพอลากมะม่วงเสร็จแล้วมันก็ขึ้นตอนนี้ลูน่าก็ลากมะม่วงตอนนี้ชิบะก็ลากมะม่วงฮะลากมะม่วงอยู่ในแนวนี้นะอันนี้คือลากมะม่วง พอลากมะม่วงเสร็จแล้วมันก็ตวัดกลับมาเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งคือตราบใดเนี่ยไม่ว่าชิบะลูน่าเนี่ยมันจะมีการเทรดอยู่ในกระดานแล้วชุมชนเนี่ยยังพัฒนาต่อ dev ยังไม่ทิ้งหมายความว่า dev เนี่ยซุ่มทำอะไรบางอย่างเพื่อเอามา big surprise ในช่วงตลาดกระทิงเนี่ย มันพร้อมที่จะไปต่อนะนี่ก็น่าสนใจสำหรับชิบะนะฮะ อีกอันนึงอันนี้ผมก็ไม่ได้ดูภาพใหญ่นะมันเป็นการสรุปจากกระพบนะฮะโดยคุณแซกนะคุณแซกก็เป็นนักข่าวที่ติดตามคดีโดผมก็พยายามดูนะมีดีลของโดเนี่ยแทรกอยู่ตามนี้ไหมก็ไม่ได้ดูอย่างละเอียดนะฮะแต่ดูภาพแล้วไม่มีโดนะก็มีจัสตินซันนะฮะแล้วคนอื่นนี่ผมก็ไม่ได้ดูนะก็จะมีโปรเจกต์คนที่สร้างคริปโตให้กับนะฮะภรรยาของทรัมป์นะแล้วก็คนที่สร้างเหรียญทรัมป์นี่ไปไหนก็ไม่รู้นะฮะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยผมก็มองไม่เห็นนะคนที่ เป็นอาณาจักรคริปโตนะเช่น โดคอนเนี่ยอยู่ใน map นี้ไหมไม่มีนะอาจจะแทรกอยู่เป็นตัวหนังสือก็ได้ก็ลองส่องดูแล้วกันแต่ที่แน่ๆผมจะบอกอย่างนี้ไอเหรียญนี้เนี่ยนะเหรียญเนี้ยเนี่ยเหรียญเนี้ย นะฮะมันมี การ lead UST USDT เนี่ยไอ USTC ของเราเนี่ยนะฮะ stablecoin USTC เนี่ยเข้าไปอยู่ในอันนี้ด้วย ฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมือนแทรกๆอยู่พอสมควรนะ อันนี้คือโปรเจกต์นะ ลอง save ไปดูกันแล้วกันนะฮะ อาจจะมีโดคอนแทรกอยู่ในนี้หรือเปล่า ลองไปเช็คดูนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งอย่างที่บอกฮะว่า อัตราการต่อรองหรือทายผลเนี่ยว่าจะมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยแน่นอนฮะเดือนกันยาลดแน่นอน 0.25 นะ แต่ตอนนี้ตลาดมองข้ามจาก 0.25 ไป 0.5 แล้วนะ โดยให้เหตุปัจจัยก็คือการ ตกงานของคนเนี่ยเยอะขึ้น คือเฟดเนี่ยค่อนข้างแคร์เรื่องคนว่างงาน จะไปยากอะไรทำก็ทำให้คนตกงานเยอะๆนะเฟดมันก็ลดดอกเบี้ยนะคุณก็ทำให้มันตกงานให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้อะเนี่ยเขาก็ลดอยู่แล้วล่ะนะคือบังคับลดโดยใช้เงื่อนไขคนตกงานเยอะๆ คุณจำได้ไหมฮะที่ ด็อกเนี่ยนะฮะหรือ กระทรวงต่างๆเนี่ยนะฮะไล่คนออกปลดงานไล่คนออกปลดงานไล่คนออกปลดงานเนี่ย ก็นี่แหละก็เป็นเหตุปัจจัยที่กำลังจะให้ผลใช่ไหมฮะหมายความว่ามันเป็นการสร้างเหตุไว้ตั้งนานแล้วนะตั้ง 2-3 เดือนแล้วนะและไอ้ 2-3 เดือนเนี่ยมันกำลังจะให้ผลกับการลดดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นในกันยานี้ ผมก็บอกเลยว่า story นี้เขียนกันไว้นานแล้วนะเพราะเราเข้ามาดูเนี่ยเราจะเห็นเลยนะฮะว่ามีการเลิกจ้างใช่ไหมเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อให้ตกงาน แล้วก็พวกนี้ก็ต้องไปขอรับสวัสดิการใช่ไหม มันก็จะเป็นตัวเลขหนึ่งที่มันจะมาโชว์นะเพื่อให้เฟดเนี่ยเขาใช้เงื่อนไขตัวนี้ในการลดดอกเบี้ยนะ อ่ะเรามาดูนะฮะบิตคอยน์นะฮะเมื่อลงต้องมีการปั๊มนะฮะทำอย่างนี้หลายรอบมากนะรอบแรกเอารอบแรกในเดือนเมษานะลงแล้วปั๊มลงแล้วปั๊มลงแล้วปั๊มเห็นไหมคือทุกการลงนะฮะจะมีการปั๊มแล้วก็สูงกว่าไอ้รอบที่แล้วทุกเสมอนะอันนี้ก็คือราคาของ Bitcoin นะจุดตอนนี้เนี่ยนะฮะจุด RSI เนี่ยนะฮะลงมาต่ำแล้วนะนี่มาต่ำสุดแล้วนะอันนี้ลงมาต่ำแล้วปั๊มใช่ไหมฮะคุณดูนะเมื่อกราฟมันลงมาต่ำมันปั๊มขึ้นเห็นไหมมันลงมาต่ำมันปั๊มขึ้นอันนี้มันลงมาต่ำแล้วนะ มันพร้อมที่จะออกข้างแล้วปั๊มขึ้นนะอันนี้ Bitcoin ว่ากันไปนะส่วน แม็กฮะก็มองเดือนกันยาเนี่ยนะฮะว่ามันเป็นเดือนแห่งการซื้อนะเพราะว่าโอกาสติดลบมันสูงแต่อย่างที่บอกฮะเดือนกันยายนเนี่ยนะฮะ ที่แล้วมาเนี่ยมันก็บวกแต่ข้อสำคัญต้องบอกอย่างนี้ ในเดือนกันยายนเนี่ยครั้งก่อนก็มีการลดดอกเบี้ย 0.5 นะ เวลาสิ้นเดือนมันก็ปิดบวกนะฮะฉะนั้นเนี่ยการติดลบเนี่ยนะฮะอาจจะติดลบไปจนถึงกลางเดือนก็คือวันที่17กันยายน ยกเว้นมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะฮะเช่นคดีของคุณลิซ่าคุกนะหรือคดีของทรัมป์กรณีภาษีนะศาลยกเลิกนะคือไอ้พวกนี้มันเป็น big surprise ที่ เป็นเหตุปัจจัยที่เอามาคาดการณ์โดยบอกว่ามันเป็นกันยาเอฟเฟกไม่ได้เพราะกันยาเอฟเฟกเนี่ยนะฮะมันต้องแบบไม่มีอะไรเลยเกิดขึ้นคือไม่มีข่าวดีอะไรที่จะดึงดูดนักลงทุนให้ลงทุนเลยแต่อย่างที่บอกไงว่าเดือนกันยามันมี story อยู่3เรื่องด้วยกันนะเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือกรณีคุณลิซ่าคุกนะกรณีที่2ก็คือกรณีที่ศาลฎีกาเนี่ยจะตัดสินไปในทางใดทางหนึ่งกับภาษีทรัมป์นะ อีกกรณีหนึ่งก็คือเฟดลดดอกเบี้ยซึ่งมาแน่นอน 0.25 แต่ถ้าเกิด big surprise หมายความว่าอัตราการว่างงานเยอะนะก็มีโอกาสที่จะเป็น 0.5 นะนี่ก็จะเป็นตัว big surprise ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 17 นะฮะแต่คนก็ติดค่านิยมในการขายไปเที่ยวอ่ะมันก็เหมือนคุณนะฮะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณมีกำไรแล้วเนี่ยคุณก็ขายไปเที่ยวนะมันก็เราก็ไปบังคับเขาไม่ได้นะเขาก็เลยเรียกกันยาเอฟเฟกต์แต่มันก็ไม่เสมอไปอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าบางกระทิงเนี่ยมันเขียวนะแต่มันเคยแดงเนี่ยนะฮะเอาง่ายๆเลยตั้งแต่ปี 2017 เนี่ยจนถึง 2020 22 นะ เอาง่าย1ปี2ปี3ปี4ปี5ปี6ปีเนี่ยมันแดงตลอดนะเขาเรียกกันยาเอฟเฟกต์ แต่ไอ้ปี 2023 24 25 เนี่ยมันไม่แดงนะ มันเขียวเพราะมันมี ETF ไอ้ตรงนี้มันเป็นนั่งร้านตรงนี้เนี่ย มันไม่มีนั่งร้านมันไม่มี ETF เป็นเหตุปัจจัยตรงนี้มันมี ETF ไงเนี่ยมันมี ETF มันเลยเขียวแต่มันเขียวน้อยหน่อยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูดีๆนะเพราะว่า ถ้าเกิดบางคนเนี่ยบอกเฮ้ยขายก่อนแล้วจะไปซื้อที่ต่ำแล้วไปขายที่สูงใช่ไหมฮะผลสุดท้ายพอขายปั๊บมันไม่ไปที่ต่ำแล้วมันขึ้นไปต่อเลยอย่างเงี้ยคุณก็ตกเขาเรียกไงตกรถ บางทีก็ขายหมูนะ คือบางทีเนี่ยสมมติซื้อแล้วก็ซื้อเลยดีที่สุดในจุดที่ยืน เพราะอะไรคุณซื้อซื้อขายขายซื้อซื้อขายขายปรากฏว่าคุณเสียค่าธรรมเนียมมากกว่านะฉะนั้นเนี่ยนิ่งจนพอร์ตคุณนิ่งจนพอร์ตคุณไม่อยู่ในสมการของวาฬน่ะ คือถ้าพอร์ตไหนมันไม่ขยับเลยเขาจะตัดคุณออก แปลว่าไอ้พอร์ตเนี้ยเงินเย็นถ้าไม่เย็นจริงเนี่ยมันไม่ขยับหรอก นะ ถ้าคุณขายเนี่ยแสดงว่าเขาก็จะจ้องพอร์ตคุณแล้วว่าไอ้พอร์ตเนี้ยมันเงินร้อนเพราะว่าเห็นมันขายบ่อยเหลือเกินนะแต่ถ้าเกิด พอร์ตนี้ไม่เคยขายเลยโหดองมาตั้งแต่ปี 2022 ไม่เคยขายเลยนะแสดงว่าไอ้พอร์ตนี้เนี่ยเป็นเงินเย็นจริงๆเงินเย็นเจี๊ยบอ่ะนะฮะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่เพ่งเล็งพอร์ตคุณ คุณอย่าลืมนะฮะกระดานเนี่ยมันก็คือคู่แข่งของคุณเนี่ยในสนามฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทำให้ตัวเองเป็นสมการนะก็ปล่อยให้มันขึ้นสุดๆแล้วคุณค่อยตีหัวทีเดียวนะ ก็ว่ากันไปนะใครจะตีหัวใครนะ ทองคำนะตอนนี้ทำ all time high สถิติฮะก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าจะจบยังไงแล้วจะไปที่เท่าไหร่ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าเนี่ยสูงแล้วสูงแล้วนะก็แล้วแต่เพราะเราไม่ได้ลงทุนทองคำเนาะ อันนี้ก็เรื่องโอกาสลดดอกเบี้ยนะวันนี้ทรัมป์เนี่ยเขาก็จะพูดอะไรไม่รู้นะจะให้สัมภาษณ์ในห้องรูปไข่นะคือจริงๆเนี่ยทรัมป์เนี่ยแกถูกข้อกล่าวหาว่าแกเสียชีวิต พักหลังๆเนี่ยแกออกสื่อบ่อยนะจริงๆเนี่ยผมก็เข้าใจแกนะเป็นปู่ที่จะต้องแบบ เคยอยู่กับสื่อเหมือนคนติดสื่อนะฮะแล้วพอหายไปสัก 2-3 วันนี่คนเริ่มถามหาว่าตายจริงหรือเปล่าหรือจริงๆแกแกล้ง คือแกรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่ามันมีไอ้การ์ตูนซิมสันทำนายว่าแกจะเสียชีวิตในวันที่30สิงหาแกก็เลยแกล้งหายไป3วัน ก็คือไหนๆมันจะทฤษฎีสมคบคิดใช่ไหมฮะ ก็สวมรอยเลยนะก็สวมรอยเลยแกล้งหายไปสัก3วันนะพอหายไป3วันเสร็จนะฮะเรื่องมันแดงว่าทำไม่ตายเช่นออกไปตีกอล์ฟใช่ไหมวันนี้เนี่ยมันลือกันสนั่นลั่นทุ่งเลยนะว่าทำตายนะฮะทุกคนเชื่อตามนะขนาด กินหมากินแมวนี่ยังเชื่อเลยนะและไอ้เรื่องพวกนี้คนจะไม่เชื่อเชียวเหรอใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยคนก็เชื่อพอทุกคนเชื่อ fake news ใช่ไหมทรัมป์ก็ปรากฏตัว ทำลาย fake news นั้นนะหนึ่งทำได้พื้นที่ข่าวนะฮะว่า ทรัมป์ตายแล้วเขาเสนอข่าวทรัมป์นะฮะข่าวทรัมป์ตายแล้วนี่แชร์กันทั่วโลกออนไลน์เลยโดยไม่ต้องกระพือข่าวอะไรเลยนะใช้ดราม่าการละครเนี่ยเป็นเครื่องมือเสร็จแล้วเนี่ยพอทำไม่ตายนี่แชร์ข่าวกันใหญ่เลยว่าสรุปทำไม่ตายนะนี่ได้พื้นที่ข่าวอีกนะคนจะเห็นทำทุกวันคือประชาชนเห็นประธานาธิบดีทุกวันทุกวันทุกวันก็เป็นการโฆษณาอย่างหนึ่งที่ให้รู้จักหน้าตาของทรัมป์เป็นแบรนด์นะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีการของทรัมป์นะถ้าเกิดคุณไปดูประวัติทรัมป์เนี่ยทรัมป์ไม่แคร์ขอให้มีชื่อเขาเนี่ยขึ้นพาดหัวข่าวไม่ว่าจะเป็นทางลบหรือทางบวกแกชอบหมด นะฉะนั้นเนี่ย ก็ว่ากันไปสำหรับลุงทรัมป์นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องคดีของ Ripple มันจบแล้วฮะตอนนี้เขาเดินหน้าเรื่องทำโปรเจกต์ต่างๆในการขาย XRP นะในที่สาธารณะก็ว่าไปในการขายในกระดานสาธารณะนะ อ่ะปิดท้ายภาพนี้ฮะก็อย่างที่บอกฮะเป็นภาพที่ ต้องบอกเลยนะว่ามันเห็นอะไรหลายอย่างนะฮะผมก็เลยมองไงว่าคุณสกอตเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือจอร์จโซลอสเนี่ยนะฮะเขาอยู่เบื้องหน้าเหมือนทำแหละ คุณสกอตเนี่ยอยู่เบื้องหลังของจอร์จโซลอสอีกทีหนึ่งฉะนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าคนนี้เนี่ยนะฮะดูดีๆนะฮะ ถ้าเกิดเขามุ่งเน้นอะไรเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเขากำลังจะทำอะไรบางอย่างที่มันน่าเหลือเชื่อเพราะเขาทำสิ่งในที่มันน่าเหลือเชื่อมาแล้วเนี่ย5 ครั้งแล้วมันเป็นระดับโลกเนี่ยมันไม่ใช่ โปรเจกต์ที่เกิดขึ้นแบบตะมุตะมิไม่มีชื่อเสียงนะเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่โลกจำนะฮะแล้วโลกจำจนตาย5 ครั้งเนี่ยนะฮะถ้าเกิดใครคือบางคนเนี่ยอาจจะเกิดไม่ทันวิกฤตต้มยำกุ้งใช่ไหมฮะแต่ถ้าบางคนเกิดทันเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นยังไงนะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าบุคคลคนนี้เนี่ยนะฮะ คอยดูให้ดีว่าไอ้กฎหมาย stable coin เนี่ยที่ออกมาเนี่ยนะฮะแกจะเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าการเล่นแร่แปรธาตุทางการเงินเนี่ยอันนี้คือเทพที่เทพการเล่นแร่แปรธาตุในทางการเงินที่มีชื่อเสียงและมีประวัตินะไม่งั้นทำไม่เลือกมาล่ะฮะนะอยู่ในกองทุน hedge fund ที่มีชื่อเสียงนะชื่อเสียงไม่ว่าจะยังไงอ่ะนะฮะแต่สุดท้ายแล้วทำดึงมาเป็นรัฐมนตรีแล้วมันมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งว่าคุณสกอตนี่จะไปนั่งเป็นประธานเฟดนะ แต่ทรัมป์บอกว่าไม่ได้คุณต้องอยู่ตรงนี้หมายความว่ามันต้องอยู่ช่วยกูก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะฮะ ก็ว่ากันไปสำหรับคุณสกอตนะผมก็มองว่า พระราชบัญญัติ stable coin เนี่ยนะฮะ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะแล้วมันอาจจะทำให้อเมริกาเนี่ยปลดหนี้ได้นะก็ลองดูกันไปนะว่าเขาจะใช้วิธีไหนก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ